สวัสดีผู้เล่นชาว Genshin Impact ทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาไปเปิด สาม กล่องลับนะครับที่เมืองหลี่เย่นะครับผมเป็น สาม กล่องลับนะครับที่ผมก็ข้ามไปเหมือนกันนะครับเออถ้าใครยังไม่ทำก็สามารถทำตามผมได้เลยนะครับผมผมแนะนำนะครับถ้าใครไม่มีตัวละครธาตุหินเราก็สามารถใช้ตัวละครหลักของเรานะครับทำการเปลี่ยนเป็นธาตุหินนะครับที่เสาวาร์ปได้นะครับผมก็คือกดผสานกับธาตุหินนะครับเราก็จะได้ตัวละครของเราที่เป็นธาตุหินนะครับที่มันจะวางโอ่งได้นะครับเพราะสำหรับคลิปนี้นะครับโอ่งสำคัญมากนะครับผมโอ่งสำคัญมากนะครับผมโอเคจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับผมก่อนอื่นนะครับผมให้เราวาร์ปมาที่จุดนี้เลยนะครับเป็นเสาวาร์ปใหญ่นะครับส่วนจุดหมายของเรานะครับก็จะอยู่ตรงที่ผม mark ไปเลยนะครับตรงนี้เลย หลังจากวาร์ปมาแล้วนะครับผมก็ให้ทำการวิ่งตามผมมาได้เลยนะ เมื่อเรามาถึงนะครับเราก็จะเห็นหินอยู่สามก้อนนะครับข้างหน้าผมนะครับก็ให้เราทำการนะครับใช้ตัวละครนักเดินทางของเราเนี่ยนะครับวางโอ่งเป็นอันที่สี่นะครับก็คือตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามันเป็นสี่แยกเราก็จะเห็นว่ามันเป็นกากบาทอยู่นะตรงนี้เห็นไหมให้เราวางโอ่งตรงนี้นะครับตรงนี้เลยเนี่ยเล็งให้ดีนะเออ ปึ้มเห็นไหม เราก็จะได้มาหนึ่งกล่องแล้วนะครับผม กล่องต่อไปนะครับผมให้เราวาร์ปมาที่จุดนี้นะครับผม จุดนี้เลยนะครับส่วนจุด mark ของเราก็คือตรงนี้นะผม mark ไว้ให้นะครับผมตรงนี้นะ หลังจากวาร์ปมาแล้วนะครับผมก็ให้วิ่งตามผมมาได้เลยนะ โอเคเมื่อมาถึงนะครับเราก็จะเห็นหินอยู่สามกองข้างหลังผมนะกับเจ้าสลามสามธาตุนะครับผมมันเห็นผมแล้วโอเคอ่าตอนที่เรามาที่แรกนะครับผมมันจะไม่มีไอ้เจ้าสลามสามตัวโผล่มานะให้เราทำการปีนก้อนหินนะครับปีนก้อนหินสามก้อนนี้นะปีนขึ้นแบบนี้ อ่าปุ๊บพอเราทำการปีนปุ๊บมันจะมี monster เกิดออกมานะครับผมเป็นเจ้าสลามสามธาตุนะครับผม ก็ให้ทำการกำจัดมันได้เลยนะครับผม โอเคเราก็ได้กล่องที่สองแล้วนะครับผม โอเคต่อไปก็จะเป็นกล่องที่สามนะครับผมกล่องที่สามนะครับผมให้เราทำการวาร์ปมาที่จุดนี้เลยนะครับ จุดนี้เลยนะอยู่ใกล้ๆกับตรงเมื่อกี้เลย นะครับผม หลังจากวาร์ปมาแล้วนะครับผมก็ให้ทำการ ถอยหลังมาสองเก้าประมาณนี้อ่าถอยเยอะๆก็ได้นะถอยสัก ประมาณนี้อ่าถอยประมาณนี้แล้วก็ให้เราเปลี่ยนเป็นตัวละครนักเดินทางของเรานะครับแล้วก็ทำการวางโอ่งไว้บนหัวมังกรเนี่ยจะมีหัวมังกรอยู่เห็นไหมอ่า ไอชอ๋อก็มาเราวางโอ่งบนหัวมังกรนะครับผมมันก็จะมีกล่องเกิดนะครับอยู่ประมาณตรงหน้าอกมังกรนะแต่เหมือนแต่เหมือนว่าผมจะทำไปแล้วนะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับผม เป็นไงบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครยังไม่ทำนะครับก็ลองมาทำกันดูได้นะครับเออเผื่อทุกคนอาจจะข้ามมันผมก็ได้นะครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าผมจะพาไปเปิดกล่องลับที่ไหนทำ achievement อะไรนะครับก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับผมบ๊ายบาย ย่า